อือหือ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มา
อือหือ
เก็บแมงจีนูนนะคะโอ้โห
แม่
เต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ โอ้โห ดูร่วงเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเก็บยังไง
ช่วยกันจ้ามาช่วยกันจ้า
เยอะๆมากๆเลย หาอยู่หากินนะคะ แบบบ้านๆของเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่อีทได้เก็บมา
ไหนนั่น
ให้ได้รับชมนะคะ
ถือโทรศัพท์ ถือเลยโอนให้โทรศัพท์ละ
นี่ค่ะเยอะมากเลยนะคะ นี่
มาทำไฟแล้ว
อีทก็ส่งต่อให้น้องต้นข้าวนะคะ เป็นคนถ่ายทำให้เนาะ
เลยไปเลย มาเลย
นี่ค่ะ ส่วนเราก็ช่วยกันเก็บเลยค่ะ
โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมากดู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 
เก็บให้ไว ภาพจะสั่นนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มือกล้อง มือสั่นนิดนึง นี่ค่ะ เยอะจริงๆ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ
บรรยากาศค่ะ อยู่ในป่านะคะ
นี่
บอกท่านผู้ชมท่านผู้ชม
นี่ เก็บก่อน
เก่งมากเลยลูก
ก็กลัวกลัว ถ่ายเป็นคลิปเลยเนาะว้าว กระตาก็ยังเสียว บรรยากาศ อึ๊บ อึ๊บ
ถ่ายในนี้ลูก นี่ถ่ายในนี้ลูก
นี่ค่ะ
โอ้เยอะมากเลย
พ่อก็พูดสิน้องเป็นคนไทยเลย เฮ้อ อึ๊บ มันกล้าจับแล้ว
เก่งมากนี่
ฮึบ
ไม่จับอ่ะ
จับแล้ว อะ
มาแล้วมาแล้วลงลง
ไม่โทนน้อยมา งูเขียว งูเขียว
ต้นนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ